ฮอดแล้วตลาดเช้าบ้านละหาน้ำเนาะพี่น้อง ป้าตัวข้าวเม่า เอี้ยน ปลาโท ปลากด โอ้ คักๆ
ในกระบาลนี่
น้ำหยังนี่แม่ น้ำสไลด์ โอ้ จีรอก็มีนี่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามเช้า มื้อนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านละหาน้ำเนาะ เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวตลาดเช้าบ้านละหาน้ำเนาะ เป็นตลาดประจำบ้านเนาะ เพิ่นขายอาหารธรรมชาติ พืชผักกุ้งหอยปูปลา อาหารตามฤดูกาลพี่น้องเนาะ บ้านละหาน้ำถือว่าเป็นบ้านใหญ่บ้านดัง น่าจะแม่นบ้านชนเผ่าผู้ไทยพี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะว่าจะมีหยังขายแน่อยู่ที่ตลาดเช้า บรรยากาศอยู่ที่บ้านละหาน้ำมื้อนี้อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย บ้านละหาน้ำ บ้านชนเผ่าผู้ไทย เป็นบ้านที่ติดอยู่กับแคมแม่น้ำเซบังเหียง ตอนนี้ผู้คนกำลังพากันหลั่งไหลกันไปตลาดเช้าเนาะ เห็นคลิปเขาเจ้าเอาลงนะ คึกคื้นหลาย ตลาดเช้าบ้านละหาน้ำพี่น้อง ติดใจเนาะ ก็เลยอยากมาเบิ่งตัวจริง โอ้ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่อีหลีพี่น้อง บ้านละหาน้ำเนาะ มีสองละหาน้ำ บ่แม่น มีสองละหาเนาะ ละหาน้ำกับละหาโคกพี่น้อง ละหาน้ำแม่นติดกับ ติดแคมน้ำเซบังเหียง ละหาโคกจะอยู่แคมท่ง อยู่ติดกับท่งเนาะ ฮอดแล้วตลาดเช้าบ้านละหาน้ำเนาะพี่น้อง บ้านตลาดเช้าเผ่าผู้ไทย อันนี้ร้านขายของกินสุกเนาะ ต้มเครื่องในงัวไว้
แม่น เครื่องในหมู
บ่มีลาบเนาะ
ลาบ มีแต่ลาบไก่
อ๋อ มีแต่ลาบไก่
แต่ลาบไก่ แล้วก็
ลาบงัวลาบควายบ่มีเนาะ
แล้วก็ต้มใส่ตันหมู
โธ่ มีแต่แนวแซ่บ
บรรยากาศช่วงเช้า
โดย
สดๆ ร้อนๆ เนาะ
ไปเลาะเบิ่งข้างในตลาดเนาะ ว่าสิมีหยังขายแหน่เนาะ ป๊าด คนหลายขนาด โอ้ ขายหมากนอด ข้าวเม่า ปลาตัวข้าวเม่า ขายจังได๋ข้าวเม่าเนี่ย
อันนี้โลกินนี่จะ 10,000
อ๋อ 10,000 เนาะโดยโดยโดย ข้าวเม่าข้าวเม่า
จะ 10,000 ส่งให้มาพาดเอา
<laughs> บรรยากาศเช้าๆนะ 6 โมงตอนนี้ ทุกคนหลายเลยนะ อ๋อ ถูกกบ เอี้ยน อ๋อโธ่ พอดีปิ้งครับนี่ อ๋อ ตัวปลา ปลาเซ่บ่แม่
แม่น
ปลาเซ่บางเหี่ยงเนาะนี่ ปลาตอง กบ ปลากดนี่
จ้าชื่อมาท่ายเพิ่น
ส้มปลาเนาะ
แม่ส้มปลาบ้านเฮา
ยังบ่สุก
ฮะ
ส้มปลา
แซ่บ
ขายจังใด
เครื่องโล 40 ปลาธรรมบ้านเฮาบ้านนอก
โล 40
โลนึงเนาะ
10,000 จะขายบ่ ขายย่อย
มันน้อย
มันน้อย
โล เอาเครื่องโลเอาให้ตื่นเจ้า
อ๋อ ได้ละได้ละ เข้าใจเข้าใจ บ่ได้เอาลายแบบนั้นนะ เอาไปซิมเบิ่งซื่อ
ตอนเดียวได้ 10,000
10,000 ก็เอาเป็นหยัง เออตอนเดียวก็เอา
มันน้อยตื่ม
ปลาหยังก็นี่
ปลาเก็ดบ้านเฮา
ปลาเก็ด ปลากด โอ้ คักๆ
แล้วกระบาลนี่ไรนี่
ยังบ่ตาย
บ่ ขึ้นมานี่ 5 แสนแล้ว
ยังดีอยู่ นี่หน่อไม้ของกินสุกนะ หน่อส้ม
ส้มหมู
ส้มหมู
แม่น
ห่อเท่าไหร่แม่
5,000 กีบ
5,000 ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง
โดย ส้มหมู
แม่มันจะได้ยังเนาะแม่มัน
ปลาลายขนาดเนาะ มีทั้งปลาดุกนาปลากดปลาตองนี่
มันทางหยังตัวนี้
ปลาคอก็มี
ส่วนที่สี่
ในร้านขายสิ้นหมู
ได้ยังแน่แหละนี่นะเฮาลงไปได้ยังเขาลง
โอ้ ໝົກປາບໍ່ນີ້ແມ່?
ໜໍ່ໄມ້
ໂອ້ ໝົກໜໍ່ໄມ້ ໝົກໜໍ່ໄມ້ ຮ້ານຂາຍຊີ້ນແຫ້ງ ຂາຍຫໍ່ສົ້ມເນາະນີ້ ປາຕອງ. ຕົວຄົນຫຼາຍເລີຍ. ໄກ່ປ້ອກັນນະ ໄກ່ລາດເນາະ.
คั่วใหม่ๆ สด
ໆ ສົດອີ່ຫຼີນີ້
ສົດອີ່ຫຼີ ແລ້ວคั่ວຫວ່າງ 2 ໂມງເຊົ້າ.
ຂາຍໂຕຈັ່ງໃດແມ່?
ໂຕລະ 80 ຊຸມນີ້ລະ 7
80,000 70,000 ສົດຂະໜາດເລີຍນີ້. <laughs> ຄັກໆ
ຕະຫຼາດສົດໆ
ໂດຍ.
ບໍ່ເຫັນຮອດໂອ້
ໂຕນີ້ບໍ່? ເຂົ້າປຽກບໍ່? ອໍ ເຂົ້າປຽກ
ເສັ້ນຂັ້ນເອງ.
ເຂົ້າປຽກ ຊື້ແລ້ວກິນໄດ້ເລີຍເນາະ. ໂດຍ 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 ຄັກໆ ໂດຍ. ໂຊນໃນກໍຂາຍອາຫານທຳມະຊາດຄືກັນເນາະ. ເຂົ້າກ່ຳເນາະນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເຂົ້າກ່ຳ ເຂົ້າໜົມ ເຂົ້າກ່ຳ ເຂົ້າເມົ້າ ແມ່ນບໍ່ເຂົ້າເມົ້ານີ້? ເຂົ້າເມົ້ານີ້ ຫຼາຍຂະໜາດຊ່ວງນີ້.
ມາເຮັດກັນຮຽນເບິດ.
ນ້ຳຫຍັງນີ້ແມ່?
ສະໄລ.
ນ້ຳສະໄລ. <laughs> ໂອ້ ເຮັດເອງບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ນ້ຳສະໄລ ນ້ຳຢາລ້າງຈານເນາະ. ເຮັດເອງ.
ມີຫົວເສືອມັນມາແລ້ວເຮັດເອງ.
ສູດພື້ນບ້ານເນາະ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ດອກແຄ ໝາກບວບ. ໝາກບົວກໍມີນີ້ ໝາກບົວ ມັດເທົ່າໃດ?
5,000 ກີບ.
ມັດ 5,000. ອໍ ໝາກບົວ.
ຊຶ່ງແກ່ ອັນຫົວແກ່ ເຈົ້າສັ່ງເຮັດຢາ.
ມັດ 5,000. ແກ່ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ພໍດີກິນ.
ພໍດີກິນ. ມາມັດໜຶ່ງ ເອົາມັດໜຶ່ງ. ໝາກບົວ ໄປເກັບເອງບໍ່?
ແມ່ນ. ໂອ້ ຢູ່ໜອງເຈົ້າຂອງເອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
จีรอก็มีนะ บ่แม่นกบเนาะ เขียดเขียดเขียดโอ้ยบ่แม่นกบ เขียดโม โอ้บรรยากาศคักหลายพี่น้องเอ้ย ตลาดเช้าบ้านละหาน้ำเนาะเพิ่นเปิดทุกๆมื้อเด้อ นี่หัวเผือกก็มีเนาะ หมากปีหมากกล้วย จีรอก็มีนี่ จานเท่าไหร่ล่ะ
จาน10,000
จาน 10,000 โอ้จีรอจาน 10,000หมากกล้วยมะพร้าวหัวข่าเนาะ
ต้มมีอันในมันนี่ก็
นี่กอง 10,000 บ่ อ๋อ 10,000 คือกัน กิโล โถ่คนขายหมากกะทินนี่ มีแต่หมากกะทินเนาะ
แม่น
แนวอื่นบ่มีนี่
ขายหมดแหละเนี่ย
<laughs> ธุรกิจหมากกะทิน หมากกล้วยนี่ เขาเอิ้นหมากกล้วยหยังล่ะ
กล้วยเขียว
กล้วยสุกเขียว
เดี๋ยวนี่ละ10,000
บางคนเอิ้นหมากกล้วยง้าวก็ได้บ่เนี่ยบ่แม่นเนาะ
แม่นมากล้วยงาม
อันเดียวกันแล้วว่ะ กล้วยสุกเขียวกับกล้วยง้าวอันเดียวกัน เอามีนึง มาจากบ้านใดแม่ค้า
มาจากบ้านสิงคา
ฮะ
มาจากบ้านสิงคา
บ้านสิงคา อยู่ฝั่งนั่นบ่ ขี่เรือข้ามมา โอ้
มุน
บ้านสิงคา อ่ะอันนี้แม่บรรทาย
ชื่อช่วย
ผักขาวทองนี่ ธุรกิจผักขาวทองนี่ เปลี่ยนกับเฮาบ่
ฮะ
เปลี่ยนกับเฮาบ่
ว้าย
เปลี่ยนกับส้มเฮานี่ ผักเจ้านี่นะ บ่เปลี่ยนบ่
เจ้าก็จะกินยัง
<laughs> ท่านว่าเปลี่ยนกับเฮานี่ ฮะเอาผักนี่กองเท่าไหร่
กองสองสามกองห้า
มาเอาหมดนี่
เอานั่นน่ะ
3 กอง 5,000 นี่นะมาเปลี่ยนกับอันห่อส้มเฮานี่เจ้าบ่เปลี่ยนนี่ ผักจะปลูกเองบ่
ปลูกเอง
โอ้ผักขาวทองก็ปลูกเอง โอ้ ผักละผักละผักปลอดสารพิษเอาไหมเนาะ
เออ
ผักธรรมชาติ
อันนั้นบ่เอา
ได้แล้ว
ขอบใจ
โดย เพิ่นขายมะขามอ่อนเนาะ <coughs> เอาสิเมื่อแล้วบ่แม่ค้านี่ คือเก็บเครื่องล่ะ มาจากบ้านใด
แบ่งทำไร
โอ้โดย ขายปิ้งขายจ้ามก็มีเนี่ย ปิ้งไตเนาะ ปิ้งไต โอ้อันนี้ข้าวนมครกเนี่ย ข้าวนมครก <laughs>
ขนมครกเด้อ
ขายก้อนเท่าไหร่
สามก้อนห้าจ้า
3 ก้อน 5,000แลกกับพักเขาบ่ แลกกับพักเขาบ่
ได้ได้
บ่ได้
ได้จ้า แลกกับผักบ่
อันนี้ ส้มก็มีนี่ส้มปลาก็มี
โดย
<laughs> เอามาเอา 5,000 เลย
โดยค่าจักหน่อยเด้อ
มัน สุกแล้วบ่นี่ ข้าวนมครก บ่ได้หวานมาเลยติ
อันกะหวานแน่เพราะว่าเฮา ปรุงใส่กันเลย
โดย เขาหานนี่เขาหานเขาเปียกเนาะลูกค้าหลายขนาดเลย ร้านขายของกินสุกนะ โอ้มีลาบปลาพร้อมเลย ลาบปลาตองบ่
ปลาตองจ้า
ปลาโธ่ขาขนาดเลย ลาบซีนลาบบ่มีเนาะ ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองมีแต่ผักอีเลิศบักทั่ว
ผักอะไร
ยังมกเดียวลูก
ร้านขายปิ้งไก่ก็มีเนาะเนี่ย ปิ้งตับก็มีเนี่ย
ไก่ลาดไก่ลาด
โอ้คักๆๆปิ้งไก่ลาด
ไก่ลาดไก่ลาด
เอาส้มเอานม
ขายแล้ว ของ10,000ซื้อมาปิ้งนะแม่
ปลาขาวเนาะอ๋อปลาขาว
ขายปลา ปลากอง10,000
ปลาเนาะปลาน้ำเซ่ครับบ่แม่
ปลาน้ำเซงนี่แหละ
โอ้ปลาน้ำเซ่ปลาขาว
ปลาในหม้อ
มะขาม ขามส้มเนาะ
ขามส้ม
ของอีหล่าใช่บ่
นี่เลย
ของเพิ่นนี่บ่
แม่น
อ๋อ อ่ะ เอาตอนเด้อ มะกล้วยเด้อ
แม่ ขอบใจเพิ่นติ
<laughs> มะกล้วย มะกล้วย ลูกสาวบ่
หลานพี่ลูกเว้ย
อ๋อ หลาน โดย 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 อัน <laughs> หาเงินเก่งเนาะ หาเงินแต่น้อย คักละ คักละ อันนี้เพิ่นขายหยังเนี่ย ไส้กรอกเนาะ โอ้
เอาโลดลุง เออ ค่อยๆ เนี่ย ใส่ถุงยางเลย
ขายไส้กรอก
มันสิบ่มี
ได้ขายดีขนาดเนาะ <laughs>
เออ วิท
ไส้กรอก ไส้กรอกแซ่บเนาะ ได้ขายดีดี บรรยากาศ ผู้คนกำลังพากันมาเลาะมาเที่ยวตลาดนะพี่น้องนะ หมกหน่อไม้เนาะ บ้านใหญ่ขนาดใด บ้านละหาน้ำพี่น้องเอ้ย บ้านชนเผ่าผู้ไทย สิเมือแล้วบ่เนี่ย อ่ะ บ่าวให้นี่
เฮ็ดได้
ผัก
เอ้ย เออ ขอบใจเด้อ
เอาขนม ขนมนี่ ขนมครกนี่ ขนมครกนี่
ป้องลงเลยนกเอา
อ่ะ เอาให้เด้อ
โดย โดย แม่มาแม่ แม่
มาจากบ้านไหนแม่
มาแต่นา
โอ้
เกี่ยวเขา
โดย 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 เอา ห่อส้ม ห่อส้ม
ขอบใจเด้อ
ข้าวส้มปลาเด้อ
ขอบใจหลายๆ โดย โดย ขอบใจเด้อ
เอาสิเมือไกลอยู่หั่นนะ
โดย
หลังจากพาพี่น้องเลาะตลาดแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเซบังเหียงเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศแคมเซว่าจะเป็นแนวใด มาเบิ่งน้ำเซพี่น้องเอ้ย เซบังเหียง โอ้ น้ำใสขนาดนะ ไปดีเปล่า เขาสิเฮ็ดขัวบ่ฮะ
เฮ็ดเขื่อนน้ำได้ จะเอาน้ำขึ้น
อ๋อ บ่อนดูดน้ำ
บ่อนดูดน้ำขึ้นนั่นแหละ
อ๋อ ก็ได้ว่าสิเฮ็ดขัวเลย เฮ็ดชลประทานเนาะ โอ้
น้ำขึ้นนั่นแหละ
บ้านหยังก็ฝั่งนั้นน่ะ
สิงห์ท่า
สิงห์ท่า โอ้ เมืองสองคอนคือกันเนาะ บรรยากาศแคมน้ำเซบังเหียงพี่น้องเอ้ย น้ำก็เริ่มลงแล้วเนาะน้ำเริ่มใสแล้วเนี่ย <coughs> อยู่แคมฝั่งก็สิมีเรือหาปลาของพี่น้องชาวบ้านละหาน้ำฝั่งเมืองนั้นเป็นบ้านสิงห์ท่าเมืองสองคอนคือกัน นี่แหละสายน้ำเซบังเหียงไหลมาได้พุ่นแหละ ทางเซโปนพี่น้องเอ้ย น้ำเซทำซอยเซจำพรก็ไหลมาสู่ เซบังเหียงเนาะน้ำเซบังเหียงไหลลงสู่น้ำของ บรรยากาศยามเช้าตะเวน กำลังขึ้น นี่ก็แม่นคลิปภาพบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว ตลาดเช้าบ้านละหาน้ำเนาะพี่น้องซึ่งเป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย บรรยากาศคึกคื้นม่วนซื่นหลายเนาะ เทื่อหน้าต้องมาอีกเทื่อหนึงแน่นอน เพราะว่าบ่าวสอนมักบรรยากาศในตลาดจะมีอาหารป่าอาหารธรรมชาติเนาะ มาวางขายอาหารปลอดสารพิษเนาะสุดยอดเลยเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สบายดี